ทำไมเขาสุภาพดอก
คนสิหมานครับ คนสิหมานเก็บขี่กับหมานแล้ว
เอ้ย
จักเสียนพี่
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าเซนละนี่
บ่
นี่แหละหางแท้นี่ งามแต่ได้นี่ทางงามนะแหวนงาม
บ่
ทำไมเขาสุภาพดอกล่ะ
แม่นอยู่
ทำไมเขาสุภาพ
ไหนเป็นของนี่แหละพวกมัน
อืม
สวัสดีครับผมเดี๋ยวนะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ตามมาให้อาหารกับพังสุภาพนะครับ เพราะว่าเอามาทับอยู่ที่เก่า นะครับ ตอนนี้ก็ อาหารลำเลียงมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับอยู่ด้านหลังผมนี่แหละ กับสีดอปูนนะครับน้ำโชค บ่เห็นสองมือผอมลงเลยนะครับ หรือว่าโดนน้ำโดนอย่างไปกับบรูนะครับ รู้สึกว่าจะผอมลงนะครับ สีดอ แต่มื้อนี้ก็มาให้อาหาร นี่ขอแล้ว กับพังสุภาพนะครับ เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องกินน้ำก่อนนะครับก่อนให้อาหาร มีมาเก็บขี่เก็บยังได้บ่
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ กับพี่สายันคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือหล่อกว่าเก่า
เดี๋ยวละเดี๋ยวลูก
ใจเย็นใจเย็นพี่นาวก่อนกินให้อิ่มก่อน พี่นาวอิ่มก่อน อากาศเย็นนะครับ ฝนฟ้าจะตก พายุเข้านะครับ น้ำก่อนกินน้ำก่อน เดี๋ยวใจะเย็น ผอมเนาะซีดอนน้ำโชคเนาะ
ครับ
มามือก่อนยังอ้วนอยู่นะครับมามือนี้ผอมลงนะครับนุ่น งงเหมือนกัน อันนี้ก็งงนะครับ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อิ่มแล้ว
อาบอยู่บ่พี่
นั่นละเขา
อาบให้เขาอยู่บ่
มอละ
บ่
มันเย็นด้วยอากาศเย็น อาบน้ำบ่ได้เด้อเขานี่
แม่นอยู่
เอาไว้ให้กินนั่นละนั่นเนี่ยนายนี่ครับโอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใส่แน่ใส่แน่
ได้ ยิ้มสวยก่อนเลยยิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้มยิ้มยิ้ม นี่ครับ พ่อพี่น้อง เรื่องความยิ้มนี่ไม่ต้องห่วงสำหรับพังสุภาพนะครับ ให้เขาทีละนิดทีละหน่อยอันนี้อ่อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะโมโหเอาได้นะครับ ยิ้มสวยก่อนยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มนี่ หักกันเลย ละ สุดยอดสุดยอด ให้ยิ้มนี่ให้แต่มีของกินนึงวะ ยิ้มได้เหมือนเลย
กินอะไรซุมื้อนั่น
ครับ อ่ะ
หรือ FC เขาอยากเบิ่งกายกรรมสั่ง คนจะสร้าง
ใจเย็นนะครับเดี๋ยวมือหนาเดี๋ยวมีมาโชว์อีกเรื่อยๆ เห็นว่าไอ้เต้นแม่มดก็ได้ไหมพี่
ครับผมลำแม่มดสมัยก่อน
อ๋อลำแม่มดสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องโดนซะแล้ว <laughs> โดน เดี๋ยวต้องออกมาโชว์นะครับ
แต่อยากว่าทบทวนความจำเพิ่นเนาะ
แมนครับพยายามทบทวนเพราะว่าพัง
อยากมีงานมีการนะ
แมนเพราะว่าพังสุภาพนี่เป็นสร้างดารามันแต่ก่อนนะครับ
ครับ
พี่น้อง ตามที่ผมเคยบอกคลิปแต่ก่อนนะครับ เป็นสร้างที่ อ้อมผานะครับแต่ก่อนไปแสดง ตาม ทั่วประเทศนะครับ แต่ผมแปลกตามา เห็นเขาสองมือเองจอยลงเลย ไอ้ซีดอไอ้นั่นนะ
ครับ อย่างหนึ่งนอนบ่อิ่มเด้ได้ล่ะ
แมนอยู่ ยุ่งหลายนะครับ
ยุ่งหลาย
ตอนคืนยุ่งนี่ สุดยอดนะครับอาศัยนอนกลางวันเนาะ
แม่น ว่าสร้างไงนอกจังหวัดก็จะว่าบ่สบายเด้
บ่ครับ
ครับผมไอ้คือว่าล่ะ อากาศ
แม่นอยู่
ยุ่งละหลาย
นี่เห็นแต่อากาศแปรปรวน
ครับผม
ต้นด้านหลังนั่นก็พี่ยันเราให้อาหารแล้วนะครับ
เอาให้เขาเนี่ยละข้างหลังนั่น
แอนนาบ่ นี่ครับของ เอามาให้อยู่ไกลๆกันก็แบ่งกันนะครับ สวัสดีสวยครับสวัสดีสวยกันสวัสดีสวย เสียง เสียง เสียงแต่ละโต <laughs> เสียงแต่ละโต บ่คือกันนะครับ อันนี้แอนนาพังแอนนานะครับ แต่สายตานี่ก็สุดยอดนะครับ ส่วนนี้ก็พังสุภาพ ให้เขาอีกก่อนครับ ยิ้มสวยกันเร็วยิ้มสวยกันยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มยิ้ม <laughs> มา
แม่เขากินอยู่ไหน
ให้แต่มีของกินครับได้หมด เดี๋ยวมื้อหลังต้องหุงข้าวมาฝากซะแล้ว
โอ้เขาเหนียวแล้วนาย
<laughs> ว้า
ครับผมเขาเหนียวมากครับ
ว้า หุงข้าวเหนียวมาฝากเนาะ แต่จะกินง่ายไหมล่ะ
โอ้ย ไอ้ทิ้งมาหนึ่ง
<laughs>
มาไอ้ทิ้ง
ว้าไอติมก็ได้อีก แม่ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับสุภาพ
เหล่าขาวน้ำเนื้อเหล่าขาว
โอ้เราข้าวอีก <laughs> ว้า
การแสดงเนี่ยสมัยก่อนแสดงกินเหล้าขาวก่อน
บ่ อืม
หลายคนเบิ่งก็สุขภาพแข็งแรง
อืม
ร่างก็โอเค มันมาเต็มมือที่แม่มันเหล้าขาวหมดเลยคนนึง
บ่ อ๋อ
ปวดหน่อยสุภาพ เราเคยกินเด้
แม่นอยู่ครับ ให้เฮ็ดหยังได้หมดนะครับให้แต่มีของกิน อ้อยนี่บ่ต้องห่วงเลย นะครับสำหรับพังสุภาพ ก็เชือกแรกนะครับที่ผมเคยขึ้นนี่แหละเชือกนี้นี่แหละ นะครับ เชือกแรกๆที่ว่าขึ้นสร้างเลยล่ะครับ ไม่อิ่มไม่อิ่มเดี๋ยวให้อีกไม่อิ่มเดี๋ยวให้อีก ให้สองเที่ยววะพี่นี่
ครับผม
สองทุ่มอีกเท่านึง
สองทุ่มรอบนึง
อ๋อ
ธรรมดาเลยนะ ผมมากๆกับบ่ได้หรอกล่ะ
อ๋ออ่ะยิ้มสวยกันเลยยิ้มสวยก่อนยิ้มยิ้ม
อยากจัง
ยิ้มสวยก่อนลูก ยิ้มยิ้มยิ้มสวยก่อน ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มสวย ยิ้มเออ
งาน
ว้า
เรื่องหางสั่งจอ
โอ้ได้ของดีช่วย
หางสุภาพ
<laughs> เก็บได้หางสุภาพแล้วครับนะ
งามจะได้หางสุภาพ
โชคไอ้ น้ำโชคเนี่ยแม่นบ่
ครับผม
บ่กล้าให้นะครับเพราะว่า พ่ายครับบ่กล้าเข้าใกล้
เอาไหนดิ
แม่นอยู่แต่ผมบ่กล้าเด้อ
นิสัยดีได้น่าล่ะนี่
บ่
เมื่อสมีล่ะนิสัยโอ้
ให้ได้อยู่นะ
สองเซนเหรอ
บ่
ครับนั่น โอ้
แม่นบ่
3 เซนเหรอ
แห่งหาก็ได้เนาะ
บ่แม่นของสุภาพดอกมันสิ
บ่
ครับของตัวอื่นมาได้ล่ะนี่
แม่นอยู่พูน
4 เซนเหรอ
แห่งเจอยิ่งหายิ่งเจอ
โอ้ มาหลายแต่บัดนี้ บ่แม่นของสุภาพดอก
คนสิหมานครับ คนสิหมานเก็บขี้กับหมานแล้ว
เอ้ย แสดงว่าสั่งตัวอื่นเลยนี่
น่าจะเป็นตัวอื่นน่ะ
ครับ
สุภาพคือบ่ยาวปานนั้นมึง
บ่ยาวดอกล่ะ
เออสุภาพยังสั่นๆอยู่เลย มันของแม่นี่บ่ของแอนนาบ่
บ่รู้กันล่ะ แม่น
แม่นเพราะว่าอยู่ใกล้กัน โอ้โหน่าเป็นของแม่แอนนาแท้แหละเบิ่งยาวปานนั้น
งามแต่ว่างาม
ใหญ่นำเนาะ
งามแล้วล่ะ
บ่
ครับงาม
อืม น้ำโชคอะพุ่นละฮึบฮับฮึบฮับอยู่หั่นละ โยกหัว
นิสัยดีสร้างตัวนี้
บ่
ครับมันบ่กระโดดใส่ก้นบ่อิหยังก็คนดอก
บ่
ครับ ว่าย่ำขึ้นมาก็ต้องให้เขากินน้ำนะนาย
อ๋อ
ครับ
รู้สึกว่าจะกินเร็วเหลือเกิน อ้าวอ้าวอ้าวได้ได้ได้เสมอ ยิ้มอีกก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มยิ้ม ยิ้มก่อนเร็ว มีอาหารอยู่ ยังเหลืออยู่อาหารยังเหลืออยู่
เอานายล่ะนี่
ไหนบ้างครับ จักเสียนพี่
1 2 3 4 5 เซนล่ะนี่
บ่
นี่แหละหางแท้นี่
อืม
งามจะได้นี่ทางงามเลยแหวนงาม
บ่
แม่เขาสุภาพดอกล่ะ
แม่นอยู่
แม่เขาสุภาพ
ไหนเป็นของนี่แหละผมว่าของแอนนา
แม่นเคยลามมือนี่ได้แต่ก่อน
แม่นครับ
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปที่นั่นเลย
<laughs>
ว้า
ของแอนนาแหละของมึงว่าแอนนาเหงาเลย
ครับแม่นอยู่ล่ะของสุภาพบ่ยาวส่ำนี้ดอกล่ะนาย
แม่น
เอาขี้ไปกินก่อน
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มก่อนเร็ว ยิ้มยิ้มยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มยิ้มอ้าว ให้เขาไปเรื่อยครับ นี่แหละมาเยี่ยมมารับชมพังสุภาพนะครับ เพราะว่าที่ว่าเอามาทับนี่เห็นว่าบ่ทันได้ขึ้นเพราะเทื่อนะครับ ยังบ่ทันประสบความสำเร็จ ต้องรอรับชมตอนต่อไป
มาแล้วฮะลูกครับ
บ่แม่น
มือหน่อย
ครับ ยังสั่นอยู่เลยของสุภาพ
เนี่ยมาหาพ่อมัน
น้ำต้นไม้บ่มีบ่พี่
บ่รู้กันล่ะ
ต้นไม้น่ะน่าสิหลายบ่วะแอนนาหมดยังแอนนาเดี๋ยวให้ตรงข้ามกันบ้างนะครับแอนนาแอนนาสาวสวยแอนนาเวลาไปเวลามาสิได้ง่ายนะครับค่าผ่านทางสวัสดีกันเร็วสวัสดีสวัสดีสวยสวัสดีนั่นละ
ใส่เงี้ยนั่น
เอาเบิ่งอะพี่หางเขายาวเลยพุ่นของแอนนาแท้แหละกูจะหาอีกเห็นอีกได้นี่แต่บ่กล้าไปไกลเด้อ โอเคครับผมมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมมารับชมพังสุภาพนะครับ มาเบิ่งความเป็นอยู่เขาแล้วก็เอาอาหารมาให้เขานำนะครับเหมือนกับจะขอเอาอาหารมาให้เขามาเยี่ยมมารับชมความเป็นอยู่เขานะครับ ยิ้มยิ้มยิ้มสวยยิ้มเอานี่แหละครับมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมมารับชมพังสุภาพนะครับมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หากชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับพ่อแม่พี่น้อง โอกาสหน้าสิพาไปทางใดก็ต้องรอรับชมกันตอนต่อไปนะครับ